สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Mix ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับกับการใช้ Louis Vuitton Trio Messenger ให้ฟังกันนะครับผมว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับผมสำหรับใครที่มองหา Trio Messenger หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีนะครับลองเอาวิดีโอนี้พิจารณาดูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังมองหาอยู่นะครับผม แต่และนี่ก็คือน้องTrio Messenger นะครับผมนะ ก่อนอื่นเลยที่อยากจะบอกก็คือที่ตัดสินใจซื้อรุ่นนี้นะครับผมเพราะว่าชอบความเป็นmulti purchase นะครับชอบความเป็นที่มันมี3ใบนะครับมีห้อย ตุ้งติงตุ้งติงอย่างนี้นะครับเต็มไปหมดนะครับดูรกดีนะครับอันนี้คือชอบนี่คือชมนะครับแล้วก็ ตัวสีของเขานะครับที่เป็นMonogram Eclipse Reverse เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็สวยแล้วก็คลาสสิกเลยตัดสินใจซื้อนะครับพอซื้อมาใช้ได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็ รู้สึก ถึงข้อดีมันก่อนเรื่องความสวยอาจจะไม่พูดถึงเท่าไหร่ส่วนตัวชอบเพราะมันสวยแต่ความสวยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงนะก็คือข้อดีเนี่ย มันมี3ใบแล้วมัน ใส่ของแบบแยกเป็นสัดส่วนได้ครับเช่น ตัวใบใหญ่เนี่ยมีก็จะใส่พวก card holder นะครับผมกุญแจบ้านแล้วก็ power bank นะครับผมแล้วก็แว่นตา นะครับอยู่ในนี้แว่นตากันแดดนะครับอยู่ในนี้หมดเลยแล้วก็โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง ซึ่งวันนี้ไม่ได้ใส่นะครับนะแล้วก็ส่วนช่องเล็กๆเนี่ยก็ใส่พวกสมุดบัญชีเอกสารอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแล้วก็อาจจะใส่พวกที่แบบสายชาร์จแบตที่ไว้พกพานะครับแล้วก็ตัวช่องนี้ ตัวจิ๋วเนี่ยมิกก็ไว้ใส่กุญแจรถ เนี่ย ใส่กุญแจรถ สะดวกมากเลยซึ่งแบบว่าพอดีเป๊ะกับกุญแจรถเลยชอบมากเลยนะเนี่ยมันเหมือนมีบ้านให้กับ น้องกุญแจรถของเรานะครับนะก็ประมาณนี้ข้อดีนะหนึ่งนะคือมันแยกของเป็นสัดส่วน สอง ข้อดีอย่างที่สองนะครับ ก็คือ ด้วยความที่มันมีหลายส่วนเนี่ยเราสามารถแยกเอาไปใช้ได้หลายๆเขาเรียกอะไรอะ หลายๆสไตล์ในการแต่งตัวของเรานะครับซึ่งมีครั้งหนึ่งที่มิกไป งานแต่งนะครับผมมิกก็แกะใบเนี้ย ไปแล้วก็ถือเป็นคลัชธรรมดาใส่ของเฉพาะที่จำเป็นกับการที่เราไปงานแต่งนะครับนะก็ถือไปอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคเลยแล้วก็มีอีกงานหนึ่งที่ต้องไปเขาให้ใส่ชุดสีเบจนะครับ ก็เลยไม่มีกระเป๋าไง ก็เลยแกะเอาแต่ตัวใหญ่ไป ซึ่งมันก็ถือได้สะดวกสบายนะครับผมนะ พอแกะเอาแต่ตัวใหญ่ไปเนี่ย เราก็จะหาเป็นแบบพวงกุญแจที่เราชอบเนี่ยมาห้อยด้วยก็ได้ อาจจะเป็นของ Louis Vuitton หรือยี่ห้ออื่นที่เราชอบก็ได้นะครับผม ก็ถืออย่างนี้ไปเลย ห้อยๆแบบนี้นะครับ ถือเป็นคลัตช์อย่างเงี้ยไป ก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง มันแล้วแต่คนชอบนะ อันนี้มันสามารถดีไซน์ได้เลย มัน customize ได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ติดว่ามันต้องไปพ่วงเดียวกันหมด ถึงจะเป็นดูเป็นเขาเรียกอะไร ดูเป็นชุดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถแกะไปใช้แยกหลาย ๆ ส่วนได้เลยนะครับ แล้วก็เอาจริงถ้าเกิดกุญแจรถอ่ะ มีวันไหนเรารีบๆ แล้วเราแบบว่าต้องเอากระเป๋าใบอื่นไปหรืออะไรอ่ะ เราก็แค่แกะไอ้ตัวเนี้ย ออกมาจะห้อยกับ เขาเรียกอะไรหูคล้องเข็มขัดของเราตรงกางเกงอ่ะก็ได้นะครับ นี่คือข้อดีของการใช้งานได้หลากหลายของ Trio Messenger นะครับผมนะนี่ข้อดีนะฮะชมนะฮะ2ข้อแล้ว ส่วนข้อ 3 เนี่ย คือมันสะพายได้ค่อนข้างที่จะพอดีกับตัวเลยเดี๋ยวลองสะพายอย่างนี้นะครับ แล้วหรือจะ cross body อย่างเงี้ยก็ได้ ซึ่งมันจะปรับสายให้ยาวเพิ่มอ่ะก็ได้ แล้วบางทีอ่ะมันเมื่อย มิกสามารถถือแบบเนี้ย อาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ถือให้มันลงไปแบบเนี้ย มันไม่แตะพื้น มันความยาวมันกำลังดีเลย ซึ่งกำลังดีสำหรับตัวผมนะครับ ตัวผมสูง 179ถึง180 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแบบว่า เอ้ย มันใช้ได้เหมาะกับเรามากๆเลย แล้วก็ รู้สึกคล่องตัวในการใช้งานนะครับผม แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับผม ที่ชอบก็คือน้องเขามี แหล่งเกี่ยวก้อยเยอะนะครับ เราสามารถเอาพวงกุญแจที่เราชอบเนี่ยไปร่วมวงด้วยได้ นี่ ขอผมอยู่ด้วยนะครับ ร่วมวงกันได้นะ เรามาแบบมีที่เกี่ยวเยอะมากเลย คุณจะเอาพวงกุญแจกี่อันเนี่ยมาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวก็ได้นะครับผม ซึ่งแบบก็เป็นการ customize นะครับ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวผู้ใช้เองนะครับผมนะ แล้วก็มาฟังข้อเสียกันบ้าง ลองฟังและพิจารณาดูว่าเหมาะกับการใช้งานของคุณหรือไม่นะครับผม ตัวนี้เวลาเราหยิบบางจังหวะนะ บางจังหวะน้อยมากที่เจอนะครับ จะดังเสียงเอียดเอียดของตัว metal ตรงนี้นะครับ ของตัวอะไหล่ต่างๆเนี่ยที่มันเป็นข้อเป็นอะไรเงี้ยเสียดสีกันมันก็จะดังเอียดเอียดบ้างไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะเท่า มิกมีกระเป๋า Karl Lagerfeld ใบหนึ่งมันเป็นแค่หูสองหูเองนะ แล้วก็เป็น หนีบๆอย่างนี้นี่แหละนะ แล้วก็คือถือมันก็ดังอิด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 ตลอดเวลาเลย แต่อันเนี้ย เป็นถามว่าเป็นไหมเป็นแต่น้อยมากน้อยจนแบบว่า พูดง่ายๆมิกได้ยินเฉพาะตอนที่มิกหยิบออกมาจากตู้หยิบออกมาจากตู้แล้วมันก็เสียดสีกันนิดนึงแค่นั้นแหละ แต่พอสะพายและเดินออกไปข้างนอกไม่เคยได้ยินนะครับนะอันนี้คือข้อเสียข้อที่1สำหรับบางคนนะเคยมีคนถามมาเหมือนกันว่ามันเสียงดัง ESR หรือเปล่านะครับ ข้อที่2ก็คือ กระเป๋า ใบกลางเนี่ยอาจจะแค่มีเอียดเอียดเอียดเนี่ยให้ได้ยิน อาจจะไม่เสียงเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยข้อที่2คือใบกลางตัวเนี้ย ใช้มือเดียวรูดได้นะ แต่ใช้มือเดียวรูดกลับไม่ได้ เราต้องมีอีกมือประคอง เพื่อที่จะดึงเอาไว้ เพราะว่าน้องตัวนี้นะครับ มันค่อนข้างบางนะครับ ก็คือเป็นสรีระของเขานั่นแหละที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับ ว่าเราไม่สามารถรูดกลับไปได้นะครับ รูดกลับมันก็จะติดอยู่เนี่ย นะครับ และซิปก็รุ่นนี้ก็ ไม่ได้ลื่นไหลขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้เหมือนตัวพวก Pochette Voyage นะครับ ที่แบบว่าซิปลื่นๆนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะแบบมีความฝืดอยู่ระดับหนึ่งนะครับผมนะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานนะ ต่อไปข้อที่ 3 ตัวน้องจิ๋ว ขึ้นบ่าแล้ว หรือว่า cross body แล้วนะครับ น้องจิ๋วจะเหมาะกับการเดิน ค่อยๆเดินนะครับผม ค่อยๆเดิน ไม่ใช่วิ่ง เนี่ย เวลาเดินเดินเนี่ยโอเค แต่เวลาวิ่งเนี่ยน้องจิ๋วจะอยู่ไม่สุขเลยครับ จะหมุนตัวไปมาแล้วก็จะกระแทกไปมานะครับผมนะ ก็อันนี้ก็มันก็เป็นเข้าใจไงเขาดีไซน์มาอย่างเงี้ยเขาดีไซน์มาอย่างเงี้ยก็คือคุณต้องใช้งานให้เหมาะกับมันเนี่ยแต่ส่วนตัวผมก็มองเป็นข้อเสียเหมือนกัน <laughs> นะเพราะว่ามันวิ่งไม่ค่อยได้สำหรับการใช้ใบนี้ครับก็ต้อง ดูสถานที่หรือว่า งานที่เราจะไปด้วยนะครับ ต่อไปก็อาจจะมองเป็นข้อเสียข้อสุดท้ายแล้วกันด้วยความที่มันมีหลาย ๆ ใบอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ บางคนรู้สึกรำคาญกับความ พะรุงพะรัง แต่ถ้าเกิดใช้รุ่นนี้ก็ต้องยอมพะรุงพะรังปะวะเช่น สมมติว่าคุณวางอยู่หลังรถ เวลาคุณจะหยิบทั้งหมดเนี่ย คุณจะลากอย่างเงี้ยมา มันอาจจะไปติดอันติดของตรงนู้นตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาคุณหยิบคุณควรจะรวบรวบอย่างนี้แล้วก็หยิบมาอย่างนี้ดีกว่า เพื่อความที่ว่าเวลาคุณหยิบน้องขึ้นมาเนี่ย น้องจะไม่ได้ไปเกี่ยวโดนอะไรขาดอะไรอย่างนี้นะครับผมนะนั่นก็คือข้อเสียข้อสุดท้ายนะที่มองเห็นนะครับ ส่วนสาย ของเขาเป็นไนลอนส่วนตัวตั้งแต่แรกเห็นนะคุณภาพดีมาก สวยแล้วก็ ดูดี แต่ใช้ไปใช้มาเนี่ย ผมว่า มันจะเริ่มออกขุยหรือเปล่าเนี่ย ต้องดูอีกทีหนึ่งนะ มันน่าจะมีออกขุยมาด้านข้างบ้างซึ่งเป็นปกติสำหรับการใช้งานนะครับ อาจจะไม่ได้มองเป็นข้อเสียอะไรนะครับ คนอะไรใช้ของแล้วไม่ให้ของเป็นอะไรเลยถูกไหมก็มาเล่าให้ฟังกันสำหรับคนที่กำลัง มองเจ้า Trio Messenger อยู่ว่าคุณจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดี ซึ่ง มองแล้วราคา ผมว่ามันโอเคนะ รับได้กับการที่คุณต้องการกระเป๋า Messenger แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมาดูไม่เชย ไม่ได้สะพายแล้วเหมือนไปขายประกันอ่ะ ไม่ได้ว่านะ ซึ่งไอตัวเนี้ย หยิบก่อน ตัว Messenger ตัวเนี้ย พอเราใส่เสื้อเชิ้ตใช่ป่ะ แล้วใส่สแล็กอะแล้วใส่รองเท้าหนังอะพอเราสะพายตัวนี้ปุ๊บอะ เพื่อนแม่งชอบแซวว่าแบบไปขายประกันที่ไหน เฮ้ย ให้เกียรติ Louis Vuitton ด้วย โอเคไหม นะ แต่ก็คือมันก็คือกระเป๋า Messenger นะมันก็ตามการใช้งานของมันน่ะนะเราก็เป็นคนส่งเอกสารนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ใบนี้ แต่ถ้าเกิดเราใช้ใบนี้ เราจะเป็นคนส่งเอกสารที่ไม่ใส่เอกสารนะครับ จะเป็นพวกเช็คอะไรพวกนั้นมากกว่านะครับผมนะ เราก็จะดูคล่องตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ดูเป็นfashionable นะครับผมดู trendy มากขึ้นนะครับอ๋อแล้วก็ ถ้าใครซื้อมาก็ แขวนน้องดีๆนะ จะงงๆหน่อยกับตอนแขวนเนี่ย อันนี้ก็ งงบ้างไม่งงบ้างแล้วแต่โอกาสนะครับ พอดีถอดเข้าถอดออกบ่อยนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอของมิกนะครับผมก็รบกวนกดไลค์กด subscribe กันนะครับผม ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติม หรือว่าจะคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับ ว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงจะถกกันเนี่ยก็ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเปิดฟังทุกความคิดเห็นนะครับผมสำหรับวันนี้ In the Mix ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย